หอยแครงยักษ์ค่ะพี่น้อง
โอ้ คือจัดมาหลายแท้
ได้มา 4 กิโลกว่าๆ 5 กิโลล่ะค่ะพี่น้อง เอามาทำความสะอาดค่ะ
เอานี่ถูเอาบ่ยันเนี่ย
แม่น กะล้างแต่แบบนี้ตัว ซื้อมาย่ามใด นี่ วิธีล้างค่ะ เพ็กล้างหอยอัน
อ้ายคือยังเห็นเขาเจ้าลงอัน มีแบบอื่นอยู่บ่ เขาเจ้าล้างแนวใดให้มันแบบขาวๆ ขลอนนะ
เพ็กก็ใส่แต่วิธีนี้ค่ะพี่น้อง เวลาเพ็กได้หอยแครงอันตัวใหญ่ๆ แบบนี้มา
ได้ ใส่เอามาโชว์กันนะ
เพ็กก็มีแต่ล้างทำความสะอาดแบบนี้ เพ็กก็ใส่แปรงถูผ้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าแปรงถูผ้านี่เพ็กบ่ได้ไปใส่ถูผ้าอีกเด้อค่ะ เพ็กใส่แต่ถูแบบนี้ล่ะ เพิ่นก็จะออกมาขาวๆ แบบนี้ นี่ ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่ อันนี้คือถูแล้ว
เพิ่นมีวิธีอื่นอยู่บ่
เพิ่นอันผู้ใดมีวิธีทำความสะอาดหอยแครงแบบนี้จังใดกะบอกเพ็กแหน่เด้อค่ะ เพ็กกะใส่แต่วิธีนี่ล่ะ นี่ <laughs> ถูเอาค่ะพี่น้อง บอกเพ็กแหน่เด้อค่ะว่า อันล้างหอยแครงนี่ใส่วิธีแบบใดกันแน่เด้อค่ะพี่น้อง